เมตตา เมตตา บารมีของพระพุทธองค์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสดาของโลก เป็นบุญใหญ่ที่เกิดขึ้นแต่ละภพละภูมิละชาติ เกิดขึ้นมาจาก บารมีของพระพุทธองค์ ได้สืบสานพระพุทธศาสนาทอดตกทอดกันมา เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธศาสนา ตั้งใจบำเพ็ญเพียรตั้งใจปฏิบัติทำหน้าที่ของตัวเองเขตคามบ้านเมืองแก่แต่ละภพละภูมิละชาติเป็นเขตคามบ้านเมืองที่พระพุทธองค์เป็นพระพุทธองค์ที่จุติลงมาบอกกล่าวให้ทุกคนที่เป็นพุทธบริษัทหรือมีความเกี่ยวข้องโยงใยกันมาให้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้สืบสานมาพระพุทธศาสนาโยงใยกันมาตั้งแต่พุทธกาลหลายกับหลายอสงไขยหลายพระพุทธองค์มาครูบาอาจารย์ก็พระองค์หนึ่งที่จะเป็นผู้ที่สืบสานสืบทอดเจตนารมณ์ของพระพุทธองค์ต่างๆเหล่านั้นเป็นทั้งปู่ฤาษีเป็นทั้งเจ้าเมืองได้สืบสานพระพุทธศาสนาได้รับพระโอษฐ์ทุกพระองค์ไว้ว่าจะได้สืบสานพระพุทธศาสนาทุกภพทุกภูมิทุกชาติไปเกิดมาต้องมีบารมีต้องเกิดมามีบารมีเท่านั้นเป็นพระพุทธองค์ที่บัญญัติไว้ว่าพุทธบริษัทที่มีจงรักภักดีต่อพระพุทธศาสนามีความผูกพันโยงใยกันมาจะต้องสืบสานกว่าจะไปถึงศาสนาของพระองค์นั้นๆที่บัญญัติไว้หรือว่าตั้งตนตั้งใจปฏิบัติตั้งใจที่จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปหรือพระพุทธเจ้าองค์แต่ละพระองค์นั้นที่เคยผูกพันกันมาเป็นพี่เป็นน้องหรือจะเป็นสิ่งใดกันมากล่าวขานคือจะต้องเกิดมารับใช้กว่าจะถึงศาสนาของตัวเองเป็นพระมหากษัตริย์หรือจะเป็นผู้ที่ดำรงคุณธรรมเป็นสืบสานพุทธศาสนาหรือจะเป็นผู้ที่ดำรงคุณธรรมความถูกต้องความเป็นธรรมเป็นพระมหากษัตริย์เป็นที่พึ่งเป็นไพรเป็นที่พึ่งของไพร่ฟ้าประชาชนและพุทธบริษัทเลื่อน แต่สืบต่อกันมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติหลายอสงไขยหลายกับหลายกันหลายพระองค์มาสืบทอดกันมาถึงปัจจุบันนี้